สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ วัยรุ่นทุนน้อยครับ วันนี้พามาดูเจ้ายันม่าครับ EF 45 3T ครับก็45แรงม้าครับพี่น้อง ปะทะ คูต้า L5018 ครับ กับงานดินกับงานเทดินครับพี่น้อง งานดันดินนะ งานทอยดินใกล้ๆครับ เมื่อวานผมมาดันเนี่ยว่าจะถ่ายคลิปครับมาดันเมื่อวาน โดนลุมครับเมื่อวาน โดนรถดำ3 คันลุม เกือบดันไม่ทันครับ วันนี้น่าจะเสร็จครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วขนาดรถไถ2 คันยังไม่ทันแล้วพี่น้อง เมื่อวานนี้รถไถคันเดียวครับ ผมมาดันเมื่อวานเนาะประมาณบ่าย 3ครับ บ่าย 3 โมง ก็ได้งานไปเยอะเหมือนกันนะเมื่อวาน จะฝากหลุดหรือเปล่า ยันมาคันนี้ก็แปลงเรียบร้อยครับพี่น้องเผากลางเนาะ นี่ใส่ย่อยเรียบร้อยครับ มาดูกันว่าคันไหนจะแรงกว่ากันครับ คูต้า น่าจะจวดครับดู ถ้าดันดินนะคูต้าผมว่าจวดกว่านะพี่น้อง แต่ว่าต้องไปเพิ่มเบียดสัก ข้างละ25 โลครับเพิ่มอีกสัก50 โลครับ มันจะไม่ฟรีทิ้งครับ ทำงานอยู่ในวัดครับพี่น้อง วันนี้น่าจะเสร็จครับน่าจะเสร็จเนาะ เดี๋ยวจะ มาดูครับว่าคันไหนจะจวดกว่ากันเนาะ ยันมาเสร็จไปแล้ว เดี๋ยวไปดูคูโบต้าครับ มาดูคูโบต้าครับพี่น้อง ฟ้าจัดให้ครับ ย้อนเสียงนิดนึงนะ ตัวนี้ดันน่าจะดัน2กระต่ายครับ2ไฮเนาะพี่น้อง เหนียวครับดินเหนียวมากดันยากครับ อันตรายนะแบบนี้50นี่ครับขยายป่องนะพี่น้อง50นี่ต้อง เพิ่มกาวนาครับใส่กาวนาปั๊มกับเพิ่มน้ำมันอีกนิดนึงนี่ วาย ผมบอกเลยครับว่า โคตรจวดเลยนะ ดูพี่น้อง ย้อนเสียงครับพี่น้องถ่ายยังไงก็มีแต่เสียงเขา แย่แล้วตอนนี้ครับแย่แล้ว คูต้าแย่แล้วครับ โอ้ชนกันครับชนกัน ต้องให้จังหวะกันครับ แย่แล้วครับ โดนบีแล้วโดนบีแล้วพี่น้อง โดนบีแล้วพี่น้อง ระวังเสาไฟเด้อปะ โอ้เรียบร้อย พูดยังไม่ขาดคำครับ เกี่ยวเสาไฟเรียบร้อยแล้ว นี่ สู้ยันมาได้หรือเปล่านะพี่น้อง ยันมาก็แรงเหมือนกันนะ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะพี่น้อง นั้นมาจะเสร็จแล้วครับกองหนึ่งเมื่อกี้นี่ คันรถป่ามาเทเนาะ ส่วนกัน มาตรฐานครับ ทีมงานนี้ ทำงาน มาตรฐานครับ นำทีมโดยช่างตู่บีบีซาวครับ พี่น้องอยากรู้ไหมว่า ช่างตู่บีบีซาวนี่ทำไมถึงมีบีบีซาวเนาะช่างตู่แกเป็น ช่างทำเครื่องเสียงครับ แต่ว่าก็ซื้อรถแมคโครมาด้วยเนาะแต่ก่อน ก็เคยมีครับ มาทำเครื่องเสียงสักพักครับ ก็เลยมา หันมาเล่นแมคโครอีกครับ ทีมงานเรียกร้องมาครับ ช่างตู่เลยจัดให้ครับ ก็งานเครื่องเสียงก็รับครับงาน เครื่องยนต์ก็รับครับรับทุกอย่างนะงานดินงานขุดสระถมที่ครับเคลียร์ลิง ปรับเกรดนารับหมดครับผม โคกหนองนาก็ติดต่อสนใจก็มาได้เด้อมาได้เดี๋ยวจะพา ไปตี ราคาก่อนครับว่าจะเป็นในรูปแบบไหน มีแบบให้ออกแบบมาเลยก็ได้ครับทำตามแบบให้ได้ แต่ว่าแบบถ้าทำมาแบบยากก็ราคาอีกราคาหนึ่งเนาะ ถ้าซับซ้อนก็ ทำให้ได้ครับแต่ว่า ราคาก็จะสูงนิดนึงเนาะ พี่น้อง ปลาแกไม่ทันแล้วนะ ต้องช่วย สักยกแล้วเนี่ย คันนี้ต่อโคกมาเรียบร้อยนะพี่น้อง รถคันนี้200กว่าชั่วโมงครับคูโบต้าคันนี้นะ ถือว่านิ่ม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 จัดครับนิ่มจัด หลุดแล้วพี่น้อง โอ้ฝาครอบกระจกหลุดแล้ว สงสัยต้องเจาะน็อตแล้ว ยันมาว่าไงทางนู้นครับยันมา ทันแล้วป๋าทันแล้วโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ก็ฝากช่องเล็กๆไว้ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปด้วยเจ้า L5018 ครับ กับป๋าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ